สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ Set up บูโจเดือนกรกฎานี้ก็ไม่มีธีมอะไรเป็นพิเศษนะคะ เรานึกขึ้นมาได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้เริ่มสมุดเล่มใหม่นะคะ เป็นสมุดแบบไม่มีเส้นซะด้วย ก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก้าวทำบูโจโดยใช้สมุดแบบจุดกับแบบ grid มาตลอดเลยนะคะ ไม่เคยใช้แบบ blank เลย จริงๆก็พูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่ก็อยากจะพูดซ้ำอีกค่ะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ การ set up ของเดือนนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับทุกๆเดือนเลยค่ะ จะมีพวกหน้า gratitude visit หน้า tracker ต่างๆนะคะ แล้วก็ จะเพิ่มหน้า diary เข้ามาค่ะ ส่วนหน้าที่ตัดออกไปจะเป็นหน้าของ weekly นะคะ ก้าวคิดว่าจะมาลงรายละเอียดในการจด diary เล่มนี้มากขึ้นนะคะ ก็เลยตัดหน้า weekly ออกไปค่ะ ปกติเนี่ยก้าวจะแยกจดไดอารี่อีกเล่มหนึ่งนะคะ ไม่ได้จดลงในบูโจนะ ทีนี้เล่มใหม่เนี้ยค่อนข้างที่จะมีกระดาษหลายหน้านะคะ ก้าวก็เลยจะลองเอาไดอารี่เนี่ยมาจดในบูโจดูค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนก็เคยทำนะคะ แล้วก็สมุดหมดไวมาก แต่ด้วยความที่เล่มนี้เนี่ยสมุดมีหลายหน้านะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีหน้าเหลือเฟือให้จดไดอารี่ได้ค่ะ มาถึงหน้า gratitude แล้วก็ visit แล้วนะคะ gratitude ก้าวก็ทำเหมือนทุกเดือนค่ะ คือเขียนหัวข้อแล้วก็วันที่ทั้ง 31 วันนะคะ ส่วนหน้าของ visit เนี่ยก้าวเปลี่ยนหัวข้อเป็นคำว่าไปไหนมาบ้างนะคะ แล้วก็แบ่ง 2 ช่องค่ะ เป็นช่องช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ เอาไว้เขียนสถานที่แล้วก็เวลาที่ไปค่ะ สองหน้านี้นะคะ เป็นหน้าของ Sleep กับ Mood Tracker นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Sleep Mood Habit เนี่ยจะอยู่ในหน้าเดียวกันค่ะ แต่ว่าเดือนนี้ก้าวอยากจะลองแยกหน้าดูนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็เคยทำค่ะ มันสนุกดีนะคะ กระดาษที่ก้าวเอามาใช้เนี่ยเป็นกระดาษจากสมุดที่มันเสียแล้วนะคะ แต่เป็นกระดาษแบบจุดนะ ก้าวเสียดายก็เลยเอามาตีตารางเขียนวันที่ค่ะ ซึ่งในตารางก้าวก็จะ เขียนหัวข้อว่า time hour แล้วก็ feeling นะคะ ก็คือนอนเวลาไหนกี่ชั่วโมง แล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าบางวันตื่นมาก็มึน บางวันตื่นมาก็ productive เฉยเลยค่ะ งงตัวเองเหมือนกันว่านอนน้อยแล้วไปเอาแรงมาจากไหนนะคะ แล้วก็แปะวาชีเทปแบบเล่นๆนะคะ อยากจะหาเรื่องแปะเฉยๆค่ะ ส่วนหน้า mood เนี่ยก้าวก็วาดกลมๆเอาไว้เขียนหน้าตาของแต่ละวันนะคะ หรือถ้าวันไหนนึกหน้าไม่ออกก็เขียนเป็นอารมณ์ลงไปในวงกลมเลยค่ะ ต่อมาเป็นหน้าของ Habit Tracker นะคะ ติดตามพฤติกรรมของก้าวกับลูกสาวฝาแฝดนะคะ ก็คือปกติเนี่ย อุ๊ย อันนี้คือสมุดที่ก้าวบอกว่ามันเสียค่ะ ก็ปกตินะคะ ก็จะติดตามอารมณ์การนอนพฤติกรรมของลูกหน้าหนึ่งไปเลยใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ ก้าวเห็นว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เซตอะไรมากนะคะ ก็คือติดตามแค่พฤติกรรมก็พอค่ะ ของลูกแล้วก็ของตัวเองนะคะ กระดาษนี้ก็คือจากสมุดเล่มเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็หน้านี้เนี่ยก้าวตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะคะ ช่วงนี้ก้าวค่อนข้างชอบสีโทนน้ำตาลนะคะ ก็เลยหาพวกปากกาหัวแปรงสีน้ำตาลเนี่ยมาเขียนตกแต่งค่ะ แล้วก็หาสติกเกอร์สีน้ำตาลมาตกแต่งด้วยค่ะ สติกเกอร์ก้าวซื้อจากร้านใน IG นะคะ ชื่อร้าน Dino So Cute เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ในคลิปที่แล้วก้าวก็เอาสติกเกอร์ของร้านนี้มาใช้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ก้าวรู้สึกว่าสติกเกอร์ร้านเขาน่ารักดีค่ะ แล้วก็มีหลายแบบแบบน่ารักแบบวินเทจมีหมดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือราคาถูกนะคะ อันนี้คือยิ้มหวานเลยค่ะ เวลาก้าวทำไดอารี่ก้าวก็จะชอบแปะอะไรแบบนี้ค่ะ แปะสติกเกอร์ แปะรูป แปะบิลต่างๆนะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าของ quote นะคะ คำคมคือก้าวจะชอบหาคำคมหาอะไรมาเขียนตกแต่งสมุดนะคะ แต่ว่าบรรทัดข้างล่างเขียนผิดค่ะ ไปเขียนคำว่า myself นะคะ จริงๆต้องเขียนคำว่า yourself ค่ะ ก็เลยต้องใช้กระดาษ มาแปะนะคะ กระดาษน้ำตาลนี้ก้าวก็ซื้อจากใน B2S ค่ะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนกระดาษแล้วก็แกรมนะคะ อย่างก้าวซื้อมา 10 แผ่น 110 แกรมเนี่ยน่าจะประมาณ 30 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงคำว่า yourself นะคะก้าวก็ใช้ปากกาเจลสีขาวเนี่ยเน้นคำนิดนึงนะคะ ให้มันดูชัดขึ้นค่ะ หน้าถัดมานี้ก็เป็นหน้าของ expense นะคะก้าวเขียนตัว alphabet เอาไว้แล้วก็ฉีกๆแปะๆนะคะ เวลาก้าวทำในไดอารี่ก้าวก็ชอบทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่ง Post-it สีนี้ก้าวก็ซื้อใน B2S เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะราคา 30 กว่าบาทเหมือนกันค่ะ การจดค่าใช้จ่ายของก้าวก็จะจดแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ก็คือจดไปเลยว่าวันนี้ใช้เงินเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าจดไปแล้วนึกขึ้นมาได้ว่า เราลืมไปรายการหนึ่งก้าวก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะ ไม่ได้จด ลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะมันจะทำให้เครียดนะคะ แล้วก็เขียนกำกับคำว่าค่าใช้จ่าย 64 เอาไว้ตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็มีช่องคำว่าโน้ตเอาไว้เมื่อกี้นะคะ เพื่อจะจดรายละเอียดอะไรนะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าอัปเดตนะคะ ก้าวก็ทำทุกเดือนเลยค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามกันมาก็น่าจะเห็นนะคะว่าก้าวทำทุกเดือนเลย ก็คือเอาไว้เขียนพวกหนังเพลงหรือว่าพอดแคสต์นะคะ อะไรที่เรากำลังอินอยู่ในช่วงนี้หรือว่าซื้ออะไรใหม่ๆให้ตัวเองบ้างนะคะ หน้าถัดมาเป็นหน้าของลูกค่ะ ก็ก้าวได้ไปซื้อซองจดหมายของมูจิมานะคะ อันนี้ก็ 45 บาทค่ะ มีซองจดหมายแล้วก็กระดาษมาให้นะคะ แต่ก้าวจำไม่ได้ว่ามีกี่ชุดนะคะ ซึ่งไซส์ของเขาก็มีหลายไซส์นะ แต่ว่าก้าวเลือกไซส์นี้มานะคะ เพราะว่าจดถึงลูก2คนนะคะ เลยคิดว่าน่าจะต้องใช้ไซส์ใหญ่หน่อยค่ะ ก้าวค่อนข้างชอบพวกกระดาษแล้วก็เครื่องเขียนของมูจิเหมือนกันนะคะ เวลาไปมูจิทีไรก็มักจะมีของติดมือมาเสมอเลยค่ะ อย่างตอนแรกที่ไปเดินมูจิก็ไปเดินเล่นเฉยๆนะคะ ไม่คิดว่าจะมีแบบจะเจอซองจดหมายนะคะ พอเจอแล้วก็พากลับบ้านมาด้วยเลยค่ะ หน้านี้ก็เป็นหน้าของ July Review นะคะ แล้วก็หน้าของ Level 10 Life ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการรีวิวเดือนกรกฎาคมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนใหญ่หน้านี้ก็จะชอบเอาไว้แปะรูปหรือไม่ก็เขียนเหตุการณ์ที่อยากจะจดจำเอาไว้ลงในหน้านี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยการใช้ปากกาหัวแปรงที่เป็นแบบโทนสีน้ำตาลนะคะ จุดๆวงกลมเอาไว้ค่ะ หน้าทางฝั่งขวาเนี่ยก้าวก็เขียนหัวข้อ Level 10 Life นะคะ แล้วก็หัวข้อทั้ง 10 ด้านนะคะ ที่อยากจะรีวิวตัวเองในแต่ละเดือนนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆได้ติดตามกันมาเนี่ย ก็จะปกติจะทำ2หน้านะคะ แต่ว่าด้วยความที่เดือนนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ได้จดอะไรเยอะมากนะคะ น่าจะไปลงรายละเอียดในไดอารี่อยู่แล้ว ก็เลยทำแค่หน้าเดียวค่ะ กระดาษสีน้ำตาลอันนี้เนี่ยมาจากสมุดที่ก้าวซื้อใน Mr. DIY นะคะ สมุดน่าจะราคาประมาณ 59 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือซื้อมาจากที่ Mr. DIY ซีคอนบางแคค่ะส่วนหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าไดอารี่เนี่ย ก็คือทำหน้านี้ขึ้นมาให้รู้ว่าหลังจากหน้านี้เนี่ยจะเป็นการจดไดอารี่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนทำไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ ก็เลยมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนกระดาษที่ใช้แปะเนี่ยก็เป็นกระดาษจากซองจดหมายมูจิเมื่อกี้นะคะ คือก้าวชอบโทนสีของเขานะ ก็เลยลองเอามาแปะดูค่ะ แล้วก็ใช้วาชีเทปสีดำแปะอีกทีนึง ส่วนกระดาษน้ำตาลที่เอาไปเขียนคำว่า yourself ก็มาเขียนคำว่า diary นะคะ สติกเกอร์รอบๆอันนี้ก้าวก็ซื้อจากใน B2S เหมือนกันนะคะ พวกสติกเกอร์สีส้มสีเหลืองอะนะคะ Setup ของเดือนกรกฎาคมก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะว่ามีหน้าอะไรบ้าง ด้วยความที่เดือนนี้ไม่มีธีมนะคะ ก้าวก็เลยค่อนข้างทำแบบสบายๆนะ แล้วก็กระดาษของสมุดเล่มนี้นะคะ หนาเพียง 80 กรัมนะ ก็อาจจะมีซึมๆเงาๆบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนตัวก้าวก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะสำหรับภาพนิ่งเนี่ยเดี๋ยวก้าวจะโพสต์ลงใน IG ด้วยนะคะ เดี๋ยวก้าวจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม IG ให้ก้าวด้วยนะ แล้วก็การทำคลิปแต่ละคลิปของเก้าเนี่ย อุปสรรคเลยก็คือเรื่องของการอัดเสียงเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เก้าเองก็ในชีวิตจริงเนี่ยค่อนข้างแบบพูดเก่งตลกนะ แต่ว่าเวลาที่มาทำคลิปเนี่ยค่อนข้างเกร็งนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เก้าจะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะคะ จะได้ไว้ให้เพื่อนๆดูกันเพลินๆเนอะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เก้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ